ก็นี่ดิ ได้เพิ่น ได้แล้ว
ใจแล้ว
ปีกไม่ใช่สองอัน
ได้แล้วบอก
ปีกก็ตูดป่ะเอาปีกเอาปีกสองอันป่ะ เอาเงินจ่ายเพิ่น
ทอด
เอาล่ะเด้อ
ตั้งไหนมาเลย มา
เอาเงินทอนก่อนเด้อลูก
ตรงเล็บแหลบนิดหน่อยอ่ะสายมันหลุดออกแล้วมันสตาร์ทบ่ติดก็เลยเห็นดูกันบ่ฮู้เรื่องมาเบิ่งถ่าย ไปหอดอันนี้ลงเลยอะนะไปทางอัน
ตับมีอีกบ่ เดี๋ยวทาก่อนจ้ะ
กำลังลง
กำลังลงบ่ เอาแหนมน้ำใหม่หนึ่ง
เขาบอกบอกช่วงคนหลายเขาก็หลายดอก
จ้ะ บัดที่นี่เอาโครงไก่สามโครงแยกต่างหากจ้ะ
ก็หามือเออมันออกเรื่องพวกพ่อต่างเนาะ
ข้าวเหนียวสิบบาท
ว่าไอ้ซอยสายมันไม่ได้พอถึง
มาสวยตัวมื้อนี้ของกำลังสิหมดนี่ ว่าแม่นมาเช้าแล้วเด้นี่
มันก็บ่สวยดอกแต่ว่า
มื้อนี้
เก็บเหลือจะเศร้า
ขายแบบไปไว้แต่
อืม
มันเป็นมือ
มันมันไปเก็บใส่แล้วมันก็เก็บมันได้เด็ดใบมัน
ธรรมดาจักหน่อยมัน ไปโรงเรียนจังซี่นะปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
จ้ะ
ครับเนี่ย ตีห้าประมาณ
โอ้ต้องมาตีห้าบ่ตับ
บ่ตีห้ามื้ออื่นเบิ่งอยู่มันบ่
<laughs>
มันได้ง่าย
เดี๋ยวอยากได้หมูถาหมูจักไม้
ครับได้อยู่หมูน่ะไว้อยู่
จ้ะ
ก็ตับน่ะคืออีซ่าอยู่
บ่เป็นหยังท่าคราวเดียว
อืม ได้อยู่
ตับได้ไม้เดียวก็บ่เป็นหยัง
ปลาบ่เอาบ่
โอ้หนูบ่กินปลาดุกแล้วซาด หึ กินหมูดีกว่า
อืม
หนูมักแย่งหมากินต้องกินโครงไก่
แต่บอกสุโบมาขายเขาว่าได้สิบุ้ยเขาก็ซื้อเว้ยแต่ว่าสุโบแซ่บเลย
อ๋อเจ้าก็ได้
เอามาแต่ไสล่ะ
อยู่บ้าน
เอาจะอันอันนี้
ติ ก็ซั่นเอาไม้นั่นออกเอาสองไม้
ผมไปมาไว้อยู่บ้านมันเอาเป็นหน่วยไปเรื่อยๆ
ตัวไหนไอ้หมู
เอาโตเก่าจะแม่นจ้ะมันแห้งโพดหมูบ่แม่นตับ
หน่วยละเศร้าบาท แต่ว่ามันแซ่บเลยสุโบตัวนี้
อืม
ปีกายเป็นทีเดียวโอ้หลายคืออันดก แต่ว่านี่ก็บ่เป็นหลายแต่ว่าหากเป็นไปเรื่อยๆ
เออ
นี่ใกล้หมดแล้ว เบ็ดเสร็จของหนูเป็นเท่าใดข้าวเหนียวให้หนูละติ
ย่างเขาเรียกเท่าไหร่
สิบบาท นู่น หมูอะหมักแซ่บหนูมัก หมูอันนี้ของตลาดมั้ง
สี่ห้าหกเจ็ดแปด
ทำเนี่ยดี
ลูกพ่อลอยวะ
บ่เอาส่ำนี้ล่ะ
เมื่อยคือกันเนาะมาห้อยกัน มา
ปลาดุกตัวหนึ่งก็ร้อยหนึ่งก็ดี
บ่ <laughs> ขอบคุณค่ะ แปดสิบบาท